ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเซต Detox and Slim ตัวถัดไป ตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะ ในเรื่องของการช่วยกระชับสัดส่วนแล้วก็ลดน้ำหนักไปในตัวด้วยนะคะชนขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่า F Four นะคะจุดเด่นที่บอกเลยว่าอยากจะบอกแล้วก็พูดถึงมากๆ คือผลิตภัณฑ์ F Four เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บริษัท Success More เนี่ยทำการพัฒนาสูตรมาถึง สอง ปีนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลในเรื่องของการลดน้ำหนักที่มีความปลอดภัย เห็นผลชัดเจนนะคะสำหรับผู้ที่ทานเนี่ยก็จะเห็นผลลัพธ์ที่โอเค แต่สำหรับการทำธุรกิจก็จะทำให้คุณมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักที่แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไป และก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F Four เนี่ยมาด้วยคอนเซปต์ Fit Firm Fast Fresh นะคะ ช่วยให้หุ่นกระชับฟิตขึ้น firm ขึ้นนะคะ เห็นผลรวดเร็วและที่สำคัญคือช่วยเติมความสดชื่นให้ร่างกาย แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายด้วยนะคะ พอท้ายที่สุดแล้วนะคะ ในชีวิตเราเนี่ยทุกอย่างมันจะดูดีหมดเลยนะคะว่าเพราะว่าถ้าหุ่นของเราเป๊ะแล้วเนี่ยนะคะ ความมั่นใจก็จะมาการใส่เสื้อผ้าต่างๆก็จะสวยมากขึ้นทำให้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเนี่ยเขาเรียกว่ามีบุคลิกภาพที่ดีแล้วก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของ Set Detox and Slim เนี่ย นอกจากในส่วนของไฟโตวีนะคะ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัว Nutritional Coffee แล้ว F Four ถือว่าเป็นอาหารเสริมสำคัญค่ะ เป็นตัวช่วยสำคัญมากที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องของการลดน้ำหนัก แต่จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ F Four นะคะ เราจะมาด้วย สาม ปฏิบัติการค่ะ Block Burn แล้วก็ Build นะคะซึ่งมันเข้าสู่โปรแกรมของการลดน้ำหนักที่ถูกต้องที่สุดในปัจจุบันนี้เลย เพราะว่าอะไร ปกติแล้วนะคะ เวลาที่หลายๆคนอาจจะเคยทานยาลดน้ำหนัก ยาชุดลดน้ำหนัก อาหารเสริมลดน้ำหนักยี่ห้อ หลายๆยี่ห้อทั่วไปในท้องตลาดมา ส่วนใหญ่เนี่ย อ่า เราจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เรากินแล้ว เรารู้สึกว่าน้ำหนักเราลดลง นะคะ ทุกคนจะดูว่าตัวเองผอมลงไหม โดยการชั่งน้ำหนัก อันนี้คือเป็นกุญแจหลักเป็นใจความสำคัญเลย เมื่อก่อนนี้ชงก็เคยค่ะ เคยอยู่ในช่วงของโปรแกรมการลดน้ำหนักเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นคนอ้วนมากนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าบางส่วนมันก็เยอะจนเกินไป ปกติเราเคยผอมกว่านี้นะคะ น้ำหนักเราเพิ่มมากขึ้นแล้ว ซึ่งฉันบอกเลยว่า โอ้ยมีคนเยอะแยะมากมายที่เป็นเหมือนชนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเรื่องของน้ำหนักหรือว่าเรื่องของสัดส่วนเนี่ย ชนถือว่าเป็นปัญหาของคนไทยเลยนะนะคะ เพราะว่าอะไร ฉันบอกตลอดเลยค่ะว่าคนไทยเนี่ยอ่าเป็น เป็นคนที่มีความโชคดีที่แฝงความโชคร้ายไว้นิดนึงนะคะ ความโชคดีของเราคืออ่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ คุณอยากกินอาหารชาติไหน คุณอยากกินอาหารรสชาติไหน โอ้ยมันมีอาหารที่แบบออกมาใหม่เยอะแยะมากมายที่ล่อตาล่อใจให้คุณทานได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ แต่ด้วยการที่เรามีอาหารอร่อยเยอะมากๆในประเทศเรานะคะ ก็เลยทำให้เรามือเรามีพฤติกรรมการทานที่โอ๊ยแย่จังเลย ควบคุมปริมาณมื้อไม่ได้ ปกติอาหารมื้อหลักเนี่ยควรจะทานสักสามมื้อนะคะ บางคนเบิ้ลไปห้ามื้อแปดมื้อเลยก็มีนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีพวกไขมันนะคะ มีพวกแป้ง มีพวกคาร์โบไฮเดรตอะไรต่างๆที่มันย่อยยาก มันย่อยยาก อ่า แล้วก็มันดูดซึมไปใช้ได้ยาก โดยเฉพาะคนไทยยิ่งไปกินมื้อเย็นหนักๆนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของแป้งในเรื่องของไขมันเข้าไปด้วยแล้วเนี่ย ทำให้ภาวะของความอ้วนเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วความอ้วนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรามีปัญหาเรื่องรูปร่างที่เสียหรือเรื่อง อ่า หรือในเรื่องของน้ำหนักที่ไม่โอเคเพียงอย่างเดียวนะคะ มันยังส่งผลในเรื่องของสุขภาพตามมาในหลายๆด้านด้วยเช่นกัน ผลิตภัณฑ์ F4 นะคะ อย่างที่บอกว่าปฏิบัติการแรกช่วยในเรื่องของการยับยั้งการดูดซึมหรือการสะสมไขมันใหม่คือปฏิบัติการในเรื่องของการบล็อกนั่นเองนะคะ ซึ่งมีสารสกัดหลายๆตัวที่ช่วยในเรื่องของการบล็อก อ่าได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไคโตซานซึ่งมีคุณสมบัติเป็นไคโตซานที่มาจากพืชนะคะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ลิขสิทธิ์เฉพาะเลยค่ะจากประเทศเบลเยียม เพราะฉะนั้น ใครก็ตามค่ะที่มีปัญหาเรื่องการแพ้อาหารทะเล สามารถทาน F4 ได้อย่างปลอดภัยมากๆนะคะ ข้อดีของไคโตซานที่มาจากพืชเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าคุณสมบัติในเรื่องของการดักจับไขมันได้ดีมากกว่าไคโตซานจากสัตว์ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มีตัวที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักจากไขมันได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดการสะสมของไขมันในตับและกล้ามเนื้อได้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ สามสิ เอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และลดคอเลสเตอรอลได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวนี้ในส่วนของไคโตซานที่มาจากพืชเนี่ยถือว่าเป็นสารอาหารหลักเป็นสารสกัดหลักที่มาช่วยในเรื่องของการบล็อกหรือว่าการยับยั้งการสะสมของไขมันใหม่ในร่างกายได้ดีมากๆเลยนั่นเองนอกจากในส่วนของไคโตซานจากพืชแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ F Four ยังมีส่วนผสมของ แอลฟีนีนอะลานีนนะคะ ช่วยในเรื่องของอาการเคลื่อนที่ของอาหารในลำไส้ทำให้คุณอิ่มไวขึ้น มีส่วนผสมของสารสกัดจากถั่วขาวนะคะ เป็นตัวที่ช่วยบล็อกแป้งนะคะ แล้วก็ช่วยให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถย่อยแป้งให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ มันก็ยับยั้งการสะสมของไขมันใหม่ในร่างกาย มีส่วนผสมของสารสกัดจากเมล็ดกาแฟช่วยยับยั้งการเปลี่ยนกลูโคสที่เหลือใช้นะคะ ให้เป็นไขมันส่วนเกินที่สะสมในร่างกายด้วยปฏิบัติการที่สองค่ะ คือปฏิบัติการในเรื่องของการ burn เร่งการเผาผลาญของไขมันที่อยู่ในชั้นกล้ามเนื้อนะคะ โดยปฏิบัติการนี้เนี่ยจะเป็นการดึงไขมันที่แทรกอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยมาเผาผลาญเป็นพลังงาน ช่วยเขาเรียกว่าลดการเราลดการสะสมของไขมันใหม่ไปแล้ว เรายังมีการเผาผลาญไขมันเก่ามาใช้ ทำให้ร่างกายของคุณฟิตขึ้นแล้วก็ firm ขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของการ burn นะคะ ผลิตภัณฑ์ F Four เนี่ยมีส่วนประกอบที่สำคัญที่ช่วยในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสารสกัดจากชาเขียวนะคะ ช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญไขมันในร่างกาย มีสารสกัดจากพริกไทยดำที่ช่วยทำให้ เขาเรียกว่าร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น เพิ่มการใช้พลังงานของร่างกายมีส่วนผสมของ แอลคาร์นิทีน แอลทราเทต นะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ เปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็ช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายด้วย ซึ่งปฏิบัติการในเรื่องของการ burn นะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ทำให้อ่าเขาเรียกว่าการสะสมไขมันน้อยลงไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการเผาผลาญไขมันที่อยู่ในร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ย firm ขึ้นนะคะ ร่างกาย firm ขึ้น ไขมันที่แทรกอยู่ตามตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยก็จะเริ่มลดน้อยลง คุณก็จะเริ่มเห็นในเรื่องของสัดส่วนที่โอเคมากขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งปฏิบัติการนี้เนี่ยฉันบอกเลยว่าเหมาะมากกับคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเวลาในการออกกำลังกาย หรือว่ามีพฤติกรรมของการที่ไม่ชอบออกกำลังกายทำให้ร่างกายไม่ได้รับการ burn หรือว่าการเอาเขาเรียกว่าเผาผลาญไขมันส่วนเกินออกไปนะคะ และปฏิบัติการที่สามค่ะ เป็นปฏิบัติการในเรื่องของการบิวนะคะ เมื่อไขมันที่แทรกตัวอยู่ในกล้ามเนื้อลดลงเรียบร้อยแล้วจากการ burn นะคะ เราก็จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทนไขมันได้ นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเอาจริงๆเลยว่าหลายๆคนที่มองว่าเอ๊ะตัวเองน้ำหนักน้อย หุ่นโอเคแล้วนะคะ แต่ จับตามเนื้อตามตัวตัวเองแล้วยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเนื้อยังนิ่มๆนะคะบางส่วนนี่ยังเรียกว่าอะไรเดียเหนียงก็ได้นะคะหรือว่ายังรู้สึกเฮ้ยต้นแขนย้อยๆต้นขาย้อยๆหน้าท้องยังย้อยอยู่เลยนะคะบางทีเนี่ยการทานยาลดน้ำหนักหรือว่าการทานอาหารเสริมลดน้ำหนักทั่วไปหลายๆตัวเนี่ยน้ำหนักลงเห็นชัดเจนมากนะคะแต่คุณยังรู้สึกว่าคุณมีไขมันอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายเพราะอะไรเพราะเขาช่วยในเรื่องของการบล็อกแล้วก็การ burn แต่ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการบิ้วหรือว่าการสร้างมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทนมวลไขมันนั่นเองนะคะแต่ F Four มีคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยในเรื่องของการบิ้วนะคะหรือการสร้างมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาคุณจะรู้สึกเลยว่า ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมีความฟิต firm แล้วก็กระชับมากขึ้นนะคะง่ายๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญและสร้างมวลกล้ามเนื้อเช่นตัวโครเมียมพิโคลิเนตนะคะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายและไปเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้กับร่างกายพร้อมช่วยเพิ่มไขมันดีหรือว่าตัว เอช ดี แอล นะคะเพื่อให้หุ่นกระชับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นด้วยถือว่าตัวนี้เป็นจุดเด่นมากนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F Four นะคะถ้าเกิดคุณจะสามารถวัดผลที่ชัดเจนได้นะคะฉันบอกเลยว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกในการทานเนี่ย ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยคุณอาจจะเห็นมีความชัดเจนน้อยกว่านะคะการที่สัดส่วนของคุณลดลงไป แตกต่างจากอาหารเสริมทั่วไปในท้องตลาดนะคะยาลดน้ำหนักหรืออาหารเสริมหลายๆตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาน้ำออกจากร่างกายนะคะหรือว่าเป็นตัวที่เขาเรียกว่าทำให้เราเห็นชัดๆเลยว่าน้ำหนักเราลงนะน้ำหนักเราลงนะทั้งที่บางคนยังรู้สึกโอ้โหยังมีไขมันสะสมอยู่ในร่างกายเลยแต่น้ำหนักลงนะคะและที่สำคัญคือยาชุดลดน้ำหนักทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยมันมีส่วนผสมที่เป็นอันตรายกับร่างกายด้วยนะคะซึ่งเราก็เห็นใครหลายๆคนที่มีปัญหาหรือว่าเจอเอฟเฟกต์นะคะจากการทานเยอะมากเช่น ยาชุดลดน้ำหนักหลายๆตัวนะคะจะมีส่วนผสมของพวกเฟนทามีนหรือว่าไซบูทามีนนั่นเองเป็นตัวที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการกดประสาทพอมันกดประสาทแล้วเนี่ยมันก็ทำให้คุณอยากกินข้าวน้อยลงนะคะนอนไม่หลับมีปัญหาเรื่องความหงุดหงิดตามมานะคะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายมากๆหรือ สำหรับยาชุดลดน้ำหนักหลายๆตัวหรือว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักหลายๆตัวเนี่ยจะมีส่วนผสมของพวกยาขับปัสสาวะนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการขับน้ำในร่างกายออกนะคะพอขับน้ำในร่างกายออกเนี่ยช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกทุกคนจะรู้สึกว่าโหน้ำหนักลงแล้วมันเป็นอาหารเสริมที่เห็นผลชัดเจนจริงเลยนะคะแต่จริงๆแล้วมันแค่ขับน้ำออกจากร่างกายซึ่งถ้ามันขับออกไปในปริมาณมากๆร่างกายของคุณก็จะมีภาวะขาดน้ำขาดแร่ธาตุแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการไตวายในอนาคตได้ด้วยหรือในส่วนของยาชุดลดน้ำหนักหลายๆยี่ห้อนะคะมีการผสมในส่วนของ ยาไทรอยด์ฮอร์โมนเข้าไป เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายคุณเผาผลาญพลังงานนะคะ พอมันกระตุ้นมากเข้ามากเข้ามันทำให้โปรตีนในกล้ามเนื้อของคุณถูกทำลาย หัวใจคุณเต้นผิดจังหวะ เกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ และยาลดน้ำหนักหลายๆยี่ห้อในท้องตลาด อันนี้นี่เยอะมากที่ใส่ยาระบายเข้าไปนะคะ ทำให้คุณมีระบบขับถ่ายที่เยอะมากขึ้น บีบตัวลำไส้นะคะ บางคนถ่ายจนปวดท้อง ถ่ายจนเพลียหน้ามืดเป็นลมไปเลยก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นสาร เขาเรียกว่าสารอันตรายหลายๆตัวเลยที่เป็นตัวสำคัญที่เขาใส่กันในยาลดน้ำหนักทั่วๆไป ซึ่งคุณควรไม่ควรมองข้ามนะคะ เพราะว่ามันเกิดอันตรายแล้วก็เกิดโทษกับร่างกายได้ จนถึงบอกค่ะว่าผลิตภัณฑ์ F4 เนี่ยมีความแตกต่างตรงที่เราเน้นลดน้ำหนักพร้อมกระชับสัดส่วนไปในตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะคะ แทนที่คุณจะไปนั่งโฟกัสว่าน้ำหนักคุณลงเท่าไหร่ โดยการนั่งมองตัวเลขในตาชั่งน้ำหนักเนี่ย ฉันแนะนำให้คุณหาสายวัดนะคะ แล้วก็มาวัดสัดส่วนค่ะ วัดต้นแขน วัดต้นขา วัดรอบเอว รอบสะโพกนะคะ ตั้งแต่เริ่มกิน F4 วันแรกเลย แล้วก็อยากให้คุณวัดแบบนี้ทุกวันนะคะ ในกล่องของผลิตภัณฑ์ F4 ด้านหลังนะคะ จะมีตาราง ตารางในเรื่องของการวัดสัดส่วนแล้วก็วัดน้ำหนักไว้ ซึ่งฉันอยากให้คุณรีเช็คทุกวันอย่างน้อย สิบห้า วันนะคะ คุณจะเห็นชัดเลยว่าสัดส่วนคุณลดลงไปเท่าไหร่ น้ำหนักคุณลดลงไปเท่าไหร่แบบเห็นกันแบบชัดเจนไปเลย เพราะว่าช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี่ย สิ่งที่ทุกคนประทับใจคือสัดส่วนลง นะคะ หลายๆคนสามารถเอาเสื้อผ้าเก่าๆที่คุณเคยเก็บไว้ในตู้ ฉันมั่นใจว่าทุกคนมีเขาเรียกว่าพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกันแทบทุกคน เพราะว่าชนก็เป็นนะคะ พอช่วงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยน้ำหนักเราเพิ่มขึ้นนะคะ เราเริ่มอ้วนขึ้นใช่ไหมคะ เราก็จะมีเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้ แต่ถามว่าทิ้งไหม ไม่ทิ้งค่ะ เรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวก็ใส่ได้ไหมอะนะคะ กินน้อยลงนิดนึง เดี๋ยวก็น่าจะใส่ได้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บเสื้อผ้าเหล่านั้นไว้ในตู้ มั่นใจว่าหลายๆท่านก็เป็นเหมือนชนเช่นกันนะคะ จนทุกวันนี้ โอ้โห บางตัวฉันเก็บไว้เป็นปีแล้วยังใส่ไม่ได้เลยก็มีนะคะ วันนี้ในการทานผลิตภัณฑ์เซต Detox and Slim ค่ะ คุณเอาเสื้อผ้าเก่าๆเหล่านั้นกลับมาเป็นแรงบันดาลใจได้เลยนะคะ ทานทุกวันลองใส่เสื้อผ้าตัวเก่าที่ใส่ไม่ได้ทุกวันนะคะ วัดสัดส่วนดูซิว่าลงไหม ท้ายที่สุดนะคะฉันมั่นใจว่าคุณจะสามารถใส่เสื้อผ้าสวยๆเหล่านั้นได้ดีมากขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยการลดน้ำหนักที่ถูกต้องที่สุดคือการที่น้ำหนักลงนะคะ และสัดส่วนกระชับขึ้น คุณมีมวลกล้ามเนื้อมากกว่ามวลไขมันนะคะ และที่สำคัญคือมันต้องไม่มี side effect ที่เกิดจากสารเคมีหรือสารอันตรายต่างๆ ที่เขาห้ามใส่ลงไปในอาหารเสริมลดน้ำหนักด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F4 นะคะ เราแนะนำให้คุณทาน หนึ่ง เม็ดก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นครึ่งชั่วโมง นะคะ ในเรื่องของการทานก่อนอาหารเนี่ย ในส่วนของผสมของ F Four เนี่ยก็จะมีตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหารด้วย เช่นในส่วนของสารสกัดจากชาเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีตัวที่ช่วยในเรื่องของการช่วยลดความอยากอาหารไปในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่หลายคนบอกว่าอ่าเราไม่ชอบทานกาแฟ กินกาแฟไม่ได้ และจะมีตัวไหนที่ช่วยลดความอยากอาหารได้บ้าง ในส่วนของผลิตภัณฑ์ F Four นะคะ ก็มีสารอาหารหลายๆตัวที่ช่วยทำให้คุณอิ่มได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีพฤติกรรมการกินที่โอเคขึ้นอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง นอกจากจะมีใยอาหารช่วยทำให้คุณอิ่มไวขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการบล็อก burn แล้วก็บิวนะคะ ได้ดีมากๆนั่นเอง สำหรับผลิตภัณฑ์ F Four นะคะ ข้อดีหรือว่าจุดเด่นอีกข้อหนึ่งที่ต้องบอกเลยก็คือว่าในส่วนของ F Four เราใช้สารสกัดจากพืชนะคะ แม้กระทั่งในส่วนของแคปซูลก็เป็นแคปซูลที่มาจากพืช เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทานอาหารเจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่เป็นมุสลิมเป็นอิสลามนะคะ สามารถทานได้แบบสบายใจทานได้แบบสบายใจและก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F Four อย่างที่ชนบอกไปแล้ว สำหรับคนที่มองว่าวันนี้จะลดน้ำหนักแบบถูกวิธี ลดน้ำหนักด้วยกระชับสัดส่วนด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F Four เป็นตัวที่แนะนำให้ทานเพราะว่าปลอดภัย ใช้สารสกัดจากพืชนะคะ ไม่มีส่วนผสมของสารต้องห้ามหรือสารอันตรายต่างๆที่ห้ามใส่แล้วเกิดผลเสียกับร่างกายนะคะ และที่สำคัญก็คือเห็นผลชัดเจนแล้วก็เขาเรียกว่าเข้าสู่โปรแกรมของการลดน้ำหนักที่ถูกต้องที่สุดนะคะ รวมถึงในด้านของการทำการตลาด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F Four เนี่ยถือว่าเป็นสินค้ากระแสเห็นผลชัดเจนนะคะ ราคาลูกค้าสามารถจับต้องได้ คุณสามารถทำการตลาดที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของปัญหาเรื่องรูปร่างแล้วก็น้ำหนักซึ่งมีอยู่มากมายในเมืองไทยได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์สามรายการที่อยู่ในเซ็ต Detox and Slim ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโตวีนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Nutritional Coffee และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F Four มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์สามรายการนี้นะคะ จะทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักพร้อมกระชับสัดส่วนโดยที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ปลอดภัย รวมถึงถือเป็นเซตที่เป็นสินค้ากระแส สามารถทำการตลาดได้ทั้งออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์ ถือว่าเป็นเซต recommend ของบริษัท Success More เลยทีเดียวค่ะ